สวัสดีจ้า ชลิตาชื่นชมจ้า ทีมใหญ่ซีกรุ๊ปจ้าศรีราชาสาม IM หนึ่งหนึ่งสองจ้า ก็เป็นส่วนหนึ่งอยากต่อยอดธุรกิจและอยากกระจายสินค้าเอ่อเป็นจุดจุดหนึ่งที่ให้หลาย ๆ ท่านได้เอ่อรับรู้ถึงสินค้าของ JoinAndCoin ว่ามีอะไรบ้าง ก็ที่ iMart จะมีการประชุมทุก ๆ อาทิตย์ แล้วก็จะมีการแนะนำผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ JoinAndCoin แล้วก็เชิญผู้สนใจในธุรกิจ JoinAndCoin เข้ามาฟังและเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็มาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท JoinAndCoin โดยที่ผ่านการซื้อจาก iMart หรือทุกๆที่ที่มี เจ ซี iMart หรือ M Shop จ้า เป็นสิ่งที่ดีที่สามารถที่จะให้แฟรนไชส์หลายๆ iMart หรือหลายๆ M Shop มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้ทันยุค สี่จุดศูนย์ หรือทันทุกๆยุคที่กำลังจะเกิดขึ้นณตอนนี้รายการชิมช็อปใช้กำลังเข้ามาแฟรนไชส์ของ iMart ศรีราชาสาม หนึ่งหนึ่งสอง ก็เข้ามามีส่วนร่วมกับชิมช็อปใช้ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านที่เป็นหุ้นส่วนแนะนำท่านใหม่ๆเข้าไปสามารถไปช็อปใช้สิทธิ์ช็อปที่นั่นได้แล้วก็ได้สิทธิ์โดยที่เอาคะแนนมาเปลี่ยนเป็นปันผลและยังได้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลอีกด้วยจ้า